โอเค ก็สวัสดีคนเฒ่าคนแก่วัยรุ่นเมกาที่ผ่านทางกันเข้ามาทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นรหัสใหม่ของพี่นะครับ พี่ก็จะลองมาเล่น rank ดูว่าใน rank Bronze จนถึง Silver เนี่ยคือพี่จะใช้เวลานานไหมกว่าจะพี่จะขึ้น rank Silver นะแต่พี่จะไต่เลยไต่ต่อไปเรื่อยๆว่าใช้เวลานานขนาดไหนจนกว่าจะขึ้น rank นะครับแล้วมันมีความยากง่ายยังไงนะโอเค แต่วันนี้คือจะลองเล่นตั้งแต่ rank Bronze จนถึง Silver ก่อนนะว่ามันยากไหมแล้วมันจะเจอ bot บ่อยไหมแต่พี่ว่าน่าจะเจอ bot บ่อยอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวไปลุยกัน let's go โอเคพร้อมพร้อมพร้อมโอเคตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็เล่นเป็นแวร์แล้วกันนะเพราะมันยังไม่มีแบนนะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับพี่แนะนำให้เล่นแวร์เลยนะ patch นี้ใน patch นี้นะเล่นแวนได้เลยนะแวนเก่งแน่นอนโกงมากๆยิ่งแวนเจอแวน rank Con เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหปวดหัวนะครับผมถ้าเล่นแวนมันก็จะสามารถทำให้เราไต่ rank ได้ไวมากขึ้นนะเด็กๆโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมครับผมโอเคเข้าเกมมาแล้วไม่น่าจะยากมากนะฝั่งนู้นอาจจะเป็น bot ด้วยซ้ำเนี่ยน่าจะ bot เลยแหละโว้โว้โว้มาตรงนี้กันหมดเลยหรืออะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยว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 เล่นกลางล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเดินเข้าป้อมดิอย่าเดินเข้าป้อมดิเพื่อน อะไรครับเนี่ย อะไรครับนี่เข้าไปยิงเขาจะเข้าไปตีเขาในบ้านเลยนะบัตเตอร์ไฟไม่ฟาร์มก่อนหรอโว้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  เฮ้ยกระโดดมาอย่างนี้ น่าจะเป็น bot นะตาเนี้ย แต่ทีมเราอาจจะเป็นแบบว่าผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับโอ้บัตเตอร์ไฟเราไปฆ่าฝั่งนู้นโว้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 โอ้เอาเรื่องเลยเนี่ยเอ้ยเอาเรื่องเลยเนี่ยเขาจะได้เรานะ4ตัวเลยนะข้างบนโว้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 แบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีนะเพื่อน โว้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  โว้ เขาหิวเราวะเนี่ย โอ้แบบนี้ไม่ดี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 โอ้ ได้ป้อมนะครับ rank Bronze นะเราได้ป้อมด้วยนะ rank Bronze นี่ผมตายใน rank Bronze แล้วนะ โอเคยิงไปก่อนยิงไปก่อน มีกดเอาวงเอาเวก ตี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 โอ้ซานิดได้ โอ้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 เทียซานิด แล้วก็ตีไปโอ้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 ตันก่อนตันก่อน โอ้โหโห เดือดกันมากเลยเดือดกันมากเลยนะเนี่ยป่าเราไม่เอามังกรนะอ้าวโดนตัน แบบนี้ก็โอ้ยสลิมสงสารจังเลย โอเค โอ้เฮ้ยเข้ามาลาดด้วยเหรอ แบบนี้ไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่แล้ว โว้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 มีคนเดือดมากเลยเนี่ยโอ้ เจมินี่ฆ่าอีกแล้วไอ้แบบนี้ไม่ใช่ bot แล้วหรือเปล่าถ้าเป็น bot ผมก็คงแบบว่าโดนแบบ bot ฆ่าจนแบบอ่อนมากเลยนะ โว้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 เอมิลี่ แบบนี้ไม่สวยเลยนะเอมิลี่ เฮ้ยสลิมปลาหอกโดนคีบโอ้โหกระโดดมาหาเราด้วยตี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  โอเคตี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  เทล่วง โอเค อ้าวสลิมมาสลิมมาสลิมมา โอ้เขาตี dark ด้วยนะฝั่งนู้น
ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่ผมไม่สนใจแล้วผมมาจบบ้านแล้ว เร็ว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  โอเค เฮ้ย ตึงมือ โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็มาถึงบอล2แล้วนะอีก1ดาวพี่ก็จะขึ้นบอล1แล้วนะโอเคเล่นแวนเหมือนเดิมนะน่าจะไวที่สุดแล้วแหละถ้าเล่นแวนในช่วงแรงต้นๆเนี่ยนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเค let's go let's go
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แรงประมาณนี้ไม่ค่อยจะเอา object กันนะเขาจะเน้นแบบว่าเคลียร์ creep แล้ว fight กันอย่างเดียวอะเคตัน ตายโอเค อาหลอดที่เขาหิวอะไรเนี่ย เอื้อ โดนลุม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค ขึ้นบอล1แล้วก็จะขึ้น silver แล้วโอเคเดี๋ยวลุยต่อโอ้ได้2ดาวนะได้1 2ดาวโอเคเยี่ยม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เดี๋ยวตอนนี้ลองฟาร์มดู
สมหวังโชคดีตีป้อมชนะ
ไม่มีคนยืนบนนี่ก็จะเล่นยากกันเนี่ยโอ้ข้างบน2ตัว
ป้อมเลนกลางของเรา ถูกโจมตี
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
โว้โว้โว้ โอเค สู้มีหน้าไม่ไหวนะเด้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันต้องนำกว่านี้
ตามข้ามาเลย
ช้าไปเจอซานิตัวจริงตบนะ
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความ
ต้องการกำลังเสริม ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ให้ดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
มีหน้าเจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว เจ้าน่ะได้ตายไปแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แยกส่วนไปซะ
เอ้ยอยากได้บัฟเว้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ๊ะ
Executed. Your tower has been dominating. Shut down. You have defeated an enemy.
ตามข้ามาเลย
Executed. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ตามข้ามาเลย
Your team has destroyed a tower.
วิ่งไม่มีมานาเล่นเลยวะบัตเตอร์ไฟฟาร์ม เอามานาเราไปอ่ะเอ้ยเซ็งว่ะ
ไม่มีหัว
2-1 มาดิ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 
An enemy has been defeated. Onslaught.
แยกส่วนไปซะ
วิ่ง
An ally has been defeated.
มีหน้าตาย
ระดมพล
Legendary!
ข้าจะไม่ถอยกลับ
An ally dominating. Double kill.
เรียกคลิปเลนมังกร
Enemy ultimate. Your team has destroyed a tower.
แบบนี้เราตายเนี่ย เอื้อ
Shut down.
ตามข้ามาเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Bloodbath. Legendary! Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
จงสังเกตศัตรูให้ดี
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Dominating! Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. An enemy has been
เฟ่ โอเค เอ้ย ขึ้นแล้วหรือเปล่าเอ้ย ขึ้นแล้ว Silver นะครับ ผมเล่นประมาณตั้งแต่บ่าย 3นะ บ่าย 3จนตอนนี้ 4:20 ชั่วโมงกว่านะ ขึ้น Silver ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน คลิปนี้ก็จาก rank Bronze นะ จนถึง Silver นะSilver 3เวลาประมาณชั่วโมงกว่า เล่นแบบเรื่อยๆนะ แต่ยังไม่แพ้เลยนะ ยังไม่แพ้เลย โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาต่อว่า ID นี้จะได้ถึง rank ไหนนะครับ โอเค แล้วก็จะบอกว่าrank ไหนแบบว่ามันยากง่ายยังไงนะ Bronze จาก Silver ก็ไม่ได้ยากนะ ส่วนใหญ่จะเป็น bot มากกว่า แต่ก็เริ่มมีคนแล้วแหละ แต่คิดว่าจาก Silver ขึ้นไปเนี่ยน่าจะเจอคนมากขึ้นนะครับ โอเค ฝากไว้ที่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับผม บ๊ายบาย